โอ้ ครับแต่คำแรก อู้แจ่วขี้เพียพี่น้อง นี่ครับขี้เพียคนๆใส่ดีขมๆเลยนะพี่น้องเนี่ย อืม ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบนะครับ นี่ครับพี่น้อง ย่างเสือย่างเสือพี่น้องเมือง ห่อนๆเลยครับมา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  ย่างเสือครับนี่ครับแจ่วขี้เพียเอาวางไว้ก่อน มามาพี่น้องมาย่างเสือร้องไห้นะครับผม เสือร้องไห้หรือว่า เนื้อติดมันนะครับเนื้อบักเผาเดี๋ยวจะท้องถิ่นสีเอื่อนนะครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ห่อนๆเลยโอ้ นี่ครับอืม จัดเสือร้องไห้มางามๆเลยพี่น้อง ย่างขึ้นใหม่ๆครับ สูตรมักเป็นสูตรแม่บางเพิ่นเพิ่นมักให้ได้เพียงเมืองโอ้ นี่ครับช้ำๆเลยครับ อืม โอ้พี่น้อง โอ้ นี่ละ นี่ครับมีเดียมมีเดียมเลยพี่น้อง โอ้ อืม หั่นเป็นน้ำอย่างเป็นน้ำกินเป็นน้ำมันสิละพี่น้องมันยังแซ่บ โอ้ ครับแต่ก่อนที่แซ่บก็ขออนุญาตพี่น้องเด้อ กินพวกนี้มันต้องมี ไรไข่ไรข้าวนะพี่น้องขออนุญาตแก่ข้าวนะครับ แก่ข้าวแล้วกินยังกับแซ่บนะพี่น้อง เลี้ยงน้ำใหญ่เลี้ยงน้ำใหญ่ เอ้ย ขันนี้มานำพี่น้อง โอ้แต่คำแรก อู้แจ่วขี้เพียพี่น้อง นี่ครับขี้เพียคนๆใส่ดีขมๆเลยนะพี่น้องเนี่ย อืม อืม แม่บ้านเพิ่นมักอะ นี่ความหอมของพริกป่นล่ะ อืม โอ้ เอาทาเลยพี่น้อง อืม มันต้องใบเขา อืม อืม พักยังไง นี่พี่น้อง สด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  ไปกับเขา โอ้เสือตัวนี้ออกมันๆเลยพี่น้องกรุบกรุบ เนื้อเสือมันต้องกิน <coughs> เนื้อเสือมันต้องกินต้นของมันสิล่ะพี่น้อง เดี๋ยวหาเหลี่ยมที่มี อย่างนั้น อืมพี่น้อง อยากให้พี่น้องอยู่ไกลเนาะเนาะครับ อยากให้พี่น้องอยู่ไกลไหม โอ้มึงครับมึง เข้ากันเด้แจ่วขมๆเนี่ย ก็เนื้อเสือย่างเนี่ย อืมแต่แม่บ้านเพิ่นมักเขาเนื้อเลยไหม เนื้อเสือจะย่างมัน สุกหลายมันบ่หวาน สิเหนียวกว่าเก่า อืม อย่างนี้กำลังพอดีพี่น้อง หืม นกหยังเนาะ จะได้ไม่ได้กิน งานมาพี่น้อง จะหอมหอมเลย ผมว่ามันต้องได้กินเนี่ย แต่ไม่มาบินมาห่วงนี่เนี่ย ยังหอม ยังมันยังแสบกรุบกรุบ อืม นี่พี่น้องกับแกมปีใหม่เลยเลย เพิ่นมักข้าวเนี่ยไหม เออ เดี๋ยวผมจะเกี่ยว ไอ้ที่บ่ทันได้จิ้มเนาะ อืม หอมเครื่องเทศ โอ้ข้าวทาบ่จิ้มก็แซ่บ แต่ทำชอบขม ก็ต้องเอาความขมนี่นำแจ่วไปนำ อืม อืม ที่ผมปิดปิดปิดเปิดเปิดเนี่ย ทำมันอย่างไวพี่น้อง อืม อืม อันนี้เป็นส่วนเนื้อ อันนี้ส่วนเนื้อกัน อืม อืม มักแบบนี้ต้องให้เครดิตแม่บ้านแซ่บครับมักเลย ส่วนใหญ่ผมมักเองผมสิ น้ำซีขาวนะพี่น้องแล้วก็ซอสหอยมา ตัวนี้ผมใส่ มักแบบสำเร็จ กินได้เลย อืม เดี๋ยวพาเนี่ยไป หอม อืม เออนกอย่างเนาะ มันนกแสบป่ะพี่น้อง ส่วนใหญ่จะกล้าหลาย อืม มาเด้อ ยังไม่เห็น อืม เดี๋ยวล้างเอา อืม อันนี้ เบิ่งที่นี่มัดข้าวเนื้อเลยพี่น้อง มัง <laughs> หอมพี่น้อง น่ะจังหอม อืม เห็นน้ำตกเลยๆพี่น้อง รถมาส่งน้ำพี่น้อง จากน้ำถังเป็นไหวนะครับ อ๋อ หล่นบ่ รถเป็นมาส่งน้ำนะครับเสียงรถ สั่งเป็นน้ำเป็นก็เป็นถังเนาะ ครับเอา อืม โอ้ยอีกตอนนึง นั่นแซ่บไหม เอาพี่น้อง อยากเป็นน้ำกินเป็นน้ำมันยังสิบ่เป็นไข่ในพี่น้องสำหรับเสือร้องไห้นะครับโอ้แซ่บ ครับพี่น้อง มื้อนี้จัดเป็นเสือร้องไห้นะครับอันนี้เอาได้ไว้แก้มไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ <laughs> กระแสบกับพี่น้องซ้ำนี่ก็นะครับ อย่างที่บอกนะครับเสือร้องไห้นี่เขาต้อง ย่างไปน้ำกินเป็นน้ำย่างขึ้นมาห่อนๆแล้วก็ซอยกินไปเลยนะครับ ไข่มันยังท่านท่านได้ขึ้นนะมันสิออกกรุบๆมันๆหอมๆตัวนี้ถือว่าเป็นเสือที่บ่เหนียวครับถือว่าผมว่าโอเคเลยสำหรับผมนะครับยำกรุบๆเลยครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ มื้อนี้จัดเสือให้อย่างที่บอกนะครับถ้าพี่น้องชอบก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็เหยียบแสบด้วยพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับพร้อมคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ